คือเรื่องของการเลือกกระจกอะค่ะเข้าใจว่าสำหรับคนทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของเราคุณแม่คนที่บ้านหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับดีไซเนอร์เนี่ยฝ้ายคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่ามันเป็น investment ที่เป็นสำหรับระยะยาวนะคะการที่เราเข้าไป search นะคะ Find Your Glass แล้วหากระจกที่มีสีมีความใส มีรูปร่างหน้าตาที่เหมาะสมกับดีไซน์ของเราเนี่ยทำให้เราสามารถเลือกใช้กระจกที่มันเหมาะสมได้นะคะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยในแง่ของดีไซเนอร์เวลาเราไป present แบบนะคะต้องหิ้วตัวอย่างกระจก เราต้องหิ้วไปสีเขียว สีเทา หรือว่าสีใสนะคะไปให้ลูกค้าดู แต่ว่าตอนนี้ในฟังก์ชัน Find Your Glass ของ AGC เนี่ยนะคะมันมีตัวอย่างของรูปร่างหน้าตาของอาคารนะคะที่เป็นกระจกสีเทา เป็นกระจกสีเงิน หรือเป็นกระจกสีใสเนี่ยซึ่งเราสามารถจะคลิกแล้วก็เปิดให้ลูกค้าดูได้เลย ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาจะต้องจ่ายเงินไปเนี่ย มันออกมาเป็นยังไง คิดว่าหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ speed ก็คือเวลาที่เราจะ search หาข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้มันเกิดขึ้นมาในระยะเวลาที่สั้นที่สุด เจอข้อมูลหรือว่าตารางการเปรียบเทียบค่าต่างๆของกระจกเนี่ยในเว็บไซต์ได้เลยนะคะแล้วก็สองเนี่ยมันช่วยอำนวยความสะดวกเพราะว่าตอนนี้เราประชุมออนไลน์กับทาง engineer วิศวกรหรือเจ้าของโครงการก็ตาม มันทำให้เราสามารถที่จะแชร์เว็บไซต์นะคะทำให้การประชุมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ